อันนี้น้องนิมตรวจ ATK น้ำลายครับ อันนี้นะครับ
Do you want
ตรวจ ATK น้ำลายครับ
เออ เพราะว่าอะไรครับ
โอ้
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ วันนี้ก็เลยมาตรวจ ATK
ครับ
มา ไหนมานะคะ
ไอ้สีน้ำอีก
เอาฉีดอีกเหรอจะไม่สบายเอานะ
สีอีกสี
โคตัดไม่ได้เลย
อะไรลง
โคน้องนี่ไม่ได้ลูก
ทำหน้ายิ้มดิสมายดิอันนี้สมายดิ ยิ้มดิ ทำหน้าหล่อไง
น้องนี่ประกบตัดไม่ได้ครับ เดี๋ยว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  เห็นนะลูกนะ โอเคไหมครับ
แทนแทน ท่าแดน เออ
ไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
โอ้โห เมื่อกี้พ่อโกดตัดผมให้อ่ะครับ
ครับ
หล่อไหมครับ
หมอครับ
ใครหล่อที่สุดในห้องครับ ในห้องอนุบาลหนึ่งทับสามใครหล่อที่สุด
เดนิมครับ
โอ้ เดนิมหล่อที่สุดเลยเหรอลูก
ครับ
โอ้โห อืม แล้วในห้องมีมีคนสวยไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเลยเหรอมีมีแต่มีแต่น้องนิมหล่อที่สุดคนเดียวเลยเหรอครับ
ไม่ ครับ
โอ้โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการตรวจ ATK น้ำลายนะคะ ซึ่งง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการตัดผมของเด็กคนนี้นะคะ เตรียมตัวไปเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วพรุ่งนี้นะคะ เปิดเทอมวันแรกวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย กิฟก็จะมีการสอนปักผ้านะคะง่ายๆเบื้องต้นก่อน ก็คือจะมีปักเป็นชื่อง่ายๆเป็นตัวลูกโซ่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะปักผ้าเอง ปักให้ลูกปักใช้เองเนี่ย อยากที่จะมีรูปให้นะให้ดูนะคะ เนี่ยปักที่นอน ปักผ้าเช็ดตัวเดนิมนะคะ หรือว่าจะปักแบบปักผ้าเช็ดหน้า ปักปลอกหมอน ปักกระเป๋าอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ คลิปแรกของเอ่อการปักผ้าเนี่ยจะเป็นการปักชื่อง่ายๆก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครั
ไปครับ
บ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ
อ้าว ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ เด็กชาย
อัคคีลาวิทย์
นามสกุลอะไรครับ
แก้วลุง
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเดนิมครับ
อนุบาลอะไรครับ
อนุบาลสอง
อนุบาลหนึ่งทับสามครับ เบอร์โทรแม่เบอร์อะไรครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งสองสามเก้าเก้าหกหก
โอเคก็โกหกใช่เหรอ
เออ
พ่อชื่ออะไรครับ
นายชื่อหญิงครับ
แม่ชื่ออะไรครับ
นายชื่อกิฟครับ
แม่สวยไหมครับ
สวยครับ
โอเคดีมากครับ